พี่นนท์ทำอะไรนะอ่ะพูดดีๆพี่
ที่นั่นเน็ตหนูได้ใจทำการบ้านอยู่
อืมแล้วอะไรอีกพี่นนท์ทำอะไรอีกนะ
ที่นั่นทำการบ้าน
พี่นนท์ทำการบ้านแล้วทำอะไรอีก
ที่นั่นเฮ็ดหนู
เฮ็ดหนูเฮ็ดอะไรคะ
ให้ใครให้ใจได้
เฮ้ยไข่ใจร้ายโอ้ไม่ยายไข่ใจร้ายล่ะ อ่ะพูดดีๆคุณแม่จะได้ให้ยายไข่ดูอะไรเร็ว
ตาลีเอ อี นีโป
เอาร้องเพลงอะไรสวัสดีครับ
กาเป เต็มแป๊บป๊ะป๊ะ ขยับพุ่นป๊ะป๊ะป๊ะ เต็มต้นเจ ตักตักตัก
ตุ๊กแกเอ
แกไอ้
ย
ใจใจใจหาย
ตัวลายพลอยพลอย
อาคูเขียวรานา
งูเขียวตัวน้อย
ย
ห้อยหัวลงมา เด็กคนไหนนอน
นอน
ไม่
ไม่
หลับ
ดับ ตุ๊กแกกินตับ
ตุ๊กแกกินตับ เสียเถิดอาวากับกับด้วย
เกีย เอา ว่า ตาเป็ดแอบแม่ไม่ก่อนตาที่จังเลมัน
เพราะในคลองมีหอยปูปลา
ตาแต่คุณ ไม่ใจอย่าบังที่
อ่ะโรงเรียนของเราน่าอยู่ก่อน
นอนโรงเรียนน่าอยู่
คุณครูใจดี
ไม่จะไม่กระเป๋าเลยนะไม่จะไม่กระเป๋า
คุณแม่จ๋ามีกระเป๋าเหรอคะ
มันไม่กระเป๋าเลยนะ
ของแนนมีไหมคะ
ไม่
ไม่มีเหรอคะ ลูกกี้ยังเห็นกี้ยัง
จะไป จับบงกี้
อ่ะคุณแม่เปิดให้แล้วนี่ไง
บงกี
นี่ไง
้
มีไหมมีกี้ไหม
บงกี้
ฟังเพลงหนึ่งกอไก่สิ
อยากบง ไม่อยากเอาก็ไก่
นี่ไงกอไก่หนูท่องกอไก่เป็นยัง
แล้วนี่
อ่า นั่นนั่นหนูแม่ถ่ายวีดีโอหนูไว้อยู่ดูสินี่ หนูหันหน้าดูดิ แม่ปิดแล้วนะ สวัสดีครับ
เป็นปั๊บปั๊บบอยอยากต้นต้นเก่ง
แฟนคุณคอพับอะพับพับพับเธอตันสต๊อกอะตอกตอกตอกไม่รู้เรื่องเลยแฟนคุณได้นักจะตกมันจะตก แค่นี้แหละ stop bye bye ก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่
บายบายบายบา
bye bye ก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ
ย
ชื่อเด็กหญิงอะไรคะหนูเข้ามาใกล้ๆนี่คุณแม่ถ่ายหนูแล้วนี่ ไปไหนอีกนั่นน่ะ ไปไหน ไปไหนคะ ชื่อเด็กหญิงอะไร หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ นามสกุล นามสกุลอะไรคะ ชื่อเด็กหญิงอะไรบอกคุณแม่ก่อน คุณแม่ไม่ได้ยิน นามสกุล
ทีโอตา
ศรีโยธาชื่อเล่นชื่อ ชื่ออะไรคะ คุณแม่จะหยุดแล้วนะ ถ้าหนูไม่เดินมาใกล้ๆคุณแม่จะหยุดวิดีโอแล้วนะ หนูจะทำอะไรคะ stop แล้วนะคะ stop ไหมคะ บ๊ายบายก่อนค่ะ
บายบาย บายบาย
เจอกันใหม่นะ